รู้คำตอบยกมือขึ้น แล้วเดี๋ยวดิฉันจะส่องหาเองนะคะ แล้วก็เลือกท่านให้มาตอบ มีทั้งหมด 4 รางวัล ตกลงเนาะ เริ่มคำถามแรกค่ะ เป็นคำถามที่เกี่ยวกับจ่านกร้องเนี่ยแหละค่ะ เมื่อกี้บอกว่าเขาเป็น champ of the champ ของรายการชิงช้าสวรรค์ 3 ปีซ้อนถูกไหมคะ ถามว่า ถ้าใครเป็นแฟนของรายการชิงช้าสวรรค์จะต้องตอบได้แน่นอน รายการชิงช้าสวรรค์ ออกอากาศที่สถานีช่องอะไร อย่าตอบ อย่าตอบ ยกมือเฉยๆพี่ใส่หมวกค่ะ พี่ใส่หมวก สีชมพูค่ะ เชิญขึ้นมาข้างบนเวทีเลยค่ะ กติกานะคะ ใครรู้คำตอบยกมือนะคะ แต่อย่าตอบนะ ให้มาตอบบนเวที เมื่อกี้ถามว่ารายการชิงช้าสวรรค์นะคะ ซึ่งมีการประกวดวงดนตรีลูกทุ่งระดับเยาวชน
ช่อง 9 ค่ะ
ช่อง 9 อสมท เป็นคำตอบที่ ถูกต้องของขวัญมาเลย ของขวัญของทางราชการนะคะ กระดาษห่อของขวัญก็เป็นราชการค่ะ ขอบคุณค่ะ ร่วมสนุกกันนะคะ อะไรคะคุณลุง อ๋อไม่ได้ชี้คุณลุงค่ะ คุณลุงกลับไปแป๊บหนึ่ง คุณลุงอยากตอบอ่ะคุณลุงอย่าเพิ่งมานี่ คุณลุงไหนๆขึ้นมาแล้วมานี่ มีคำถามต่อไปมา ไหนๆขึ้นมาแล้ว ไหนๆขึ้นมาแล้ว มาไหนๆขึ้นมาแล้ว คำถามต่อไปลุงเป็นแฟนรายการชิงช้าสวรรค์ป่ะ เป็นแฟนจ่านกร้องไหม เป็นนะ ดูประจำเลยนะจ่านกร้องเนี่ยเขาได้ champ of the champ 3 สมัยเนาะ นะปีเนี้ย ที่กำลังแข่งอยู่เนี่ยเป็นปีที่ 8 แล้ว นะแสดงว่าเขาแข่งกันมา 8 ปีแล้วจ่านกร้องได้ถ้วย 3 ถ้วยอยู่ข้างหลังเนี่ย Follow ไปไหนอะ Follow อะ
เก้าอี้ที่โน่นมาตัวไป
Follow หลับแล้วเหรอ ไม่มีใครมา follow เลยนี่ลุงเห็นข้างหลังนะ ถ้วย 3 ถ้วยนะ แล้วปีนี้คือปีที่ 8 เพิ่งเริ่มแข่งยังหาโรงเรียนที่เป็นแชมป์ไม่ได้ ถามว่า 3 ปีที่เขาได้แชมป์เนี่ย ปีไหนบ้าง ตอบถูกปีใดปีหนึ่งก็เอาของขวัญไป ไหนว่าเป็นแฟนจ่านกร้องไง เขาได้แชมป์ปีไหนลุงไม่รู้เหรอ อ่ะนักร้องนำชื่ออะไรชื่อเล่นก็ได้ เดี๋ยว มันไม่งง ลุงได้ยินเพลงที่อุทยานเปิดตอนเช้าไหม ที่ประชาสัมพันธ์น่ะ ลุงร้องได้ไหม ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวพิธีกรร้องให้ฟังนะ ลุงอรุณยามเช้าเล่าลูกทุ่งมุ่งสู่ท้องนา แบกไถไล่ควายเดินมาสุขใจเลืองล่าตามภาษากสิกร อะไรกสิกร ถามว่าเพลงนี้ต้นฉบับเดิมใครเป็นคนร้องถูกยิงตายไปแล้ว คนนี้ใครร้อง คนร้องร้องเพลงนี้16 ปี แห่งความหลัง สุรพลเอง สุรพลเองเอาของขวัญมา โอ้อยากให้ได้รางวัล สุรพลเอง สุรพลเองเอาอันไหนดี อันไหนที่บอกอันนี้เลยลุงเอาไปเลยเป็นนาฬิกาข้อมือ เหมาะกับลุงของพอเอง เขาแถมมา <laughs> ขอบคุณคุณลุงมากค่ะ คุณลุง เดินมาอยากได้หน่อยอย่าลืมนะคะใครรู้คำตอบยกมือขึ้นแล้วเดี๋ยวจะเล็งหาเอง Follow จับไปที่ถ้วยรางวัล ถ้วยรางวัลของรายการชิงช้าสวรรค์ มีศิลปินแห่งชาติคนหนึ่งเป็นคนปั้นขึ้นมา เป็นคนประดิษฐ์ถ้วยพวกนี้3ถ้วยเนี่ยเป็นฝีมือของเขา รู้ไหมคะว่า คนที่ปั้นถ้วยรางวัลให้กับรายการชิงช้าสวรรค์ชื่ออะไร นี่เลยยกมือก่อนเลย ยกมือก่อนเลย ยกมือก่อนเลย คนที่สร้างสรรค์ถ้วยรางวัลเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ เรียนจบจากมหาวิทยาลัยศิลปากรคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ดิฉันจะทำท่าเขาให้ดูศิลปะ มันเป็นงานที่สุดยอด มันเป็นรากของสังคม พี่น้องเอ้ย จำกูได้ไหม จำท่าทางนี้ได้ไหมคะ ถ้าได้เนี่ยท่านจะตอบคำถามที่ถูกเลย ชื่ออะไรคะ
จินตนาค่ะ
ขอชื่อพี่
อ๋อ
ชื่อพี่ใช่ไหม
คนที่
สร้าง
อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ค่ะ
เย้ ถูกต้องค่ะเฉลิมชัย โคสิพิพัฒน์ อันนี้เลยค่ะจ๊ะ นี่ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ พอใบ้นี่รู้เลยใช่ไหมคะ คำถามสุดท้ายกับรางวัลชิ้นสุดท้าย เวลาที่เขาได้โรงเรียนที่ชนะเลิศแล้วเนาะ เขาก็จะตั้งถ้วยรางวัลเอาไว้ เขาไม่ได้มามอบรางวัลให้โรงเรียนนะคะเขาจะตั้งถ้วยรางวัลเอาไว้แล้วก็โรงเรียนที่ชนะเลิศเนี่ยจะเดินขึ้นไป นะผู้หญิงก็จะ ถอนสายบัว ผู้ชายก็จะคำนับแล้วก็ไปรับถ้วย แสดงว่าถ้วยนี้เป็นถ้วย พระราชทาน ถามว่าเป็นถ้วยพระราชทานของใคร ของเอายกเลยค่ะ นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะยกก่อนใครเลยค่ะ เป็นถ้วยพระราชทานของใคร ยากไหมคำถามยากไหม ไม่ยากนะเป็นแฟนจ่านกร้องไหม ต้องเป็นแฟนจริงอะถึงมาดูอะ ถามว่าถ้วยพระราชทานของ Champ of the Champ รายการชิงช้าสวรรค์ทุกถ้วยเลยเป็นถ้วยพระราชทานของเจ้าฟ้าพระองค์ใดคะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีถูกไหมคะ ถูกรับรางวัลไปเลยค่ะ รางวัลจาก อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยหันหน้าไปทางโน้นค่ะ ปรบมือให้หน่อยค่ะ อ๋อคนสุโขทัยเก่งมากเลยขอบคุณมากค่ะพี่ นะคะแล้วก็วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะมีท่านรองอธิบดีกรมศิลปากรมานั่งเป็นประธานชมงานแสดงวันนี้ด้วยขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านรองอนันต์ชูโชติรองอธิบดีกรมศิลปากรค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ด้วยค่ะ โหได้เวลาตรงเวลาพอดีพิธีกร จ่านกร้องพร้อมหรือยัง เขาตอบว่ายัง เขาตอบว่ายังอ่ะ ไม่ใช่คำถามหมดแล้วคราวนี้เหลือแต่สตังค์ของผอ.แล้วว่าใครตอบได้เนี่ย <laughs> พูดจริงนะโอ้เตรียมกระเป๋าตังค์ ใครตอบคำถามนี้ได้ เมื่อกี้นี้ คุณลุงตอบถึงเพลงเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะเพลงเมื่อกี้เนี่ยลุงอรุณยามเช้าเขาไม่พร้อมร้องเอง ลุงอรุณยามเช้า เล่าลูกทุ่งมุ่งสู่ท้องนาแบกไถไล่ควายเดินมาสุขใจเลิงลาตามภาษากสิกร แล้วก็อะไรนะ <laughs> ไม่ใช่ละเลเลโอละเลละเลโอละเลละเลโอละเลละเลโอโฮริ เลละลิละลิ ถามเลยเพลงนี้ชื่อเพลงอะไร ใครตอบได้เอาไป300เอา มาเลยค่ะ เพลงนี้คือเพลงที่จ่านกร้อง ใช้ประกวดในเพลงที่เรียกว่า รอบเพลงเร็ว ชิง Champ of the Champ ปีที่ 7 แนะนำตัวหน่อยค่ะพี่รู้จักเพลงนี้นี่พี่แจ๋วมากเลย ชื่ออะไรคะ
ชื่อวราพรค่ะ
เก่า
คนบ้านกล้วยค่ะ
คนบ้านกล้วยเคยได้ยินเพลงนี้
ค่ะ เคยค่ะชอบดูจ่านกร้อง
พี่ร้องได้ไหม
ร้องไม่ได้ค่ะ
ร้องไม่ได้
แต่ร้องตาม
ลองใหม่ลองใหม่ เราฆ่าเวลาให้จ่านกร้องอ่ะเขาบอกเขายังไม่พร้อมเอาใหม่พี่ช่วยกันร้อง เดี๋ยวนะโอเค ลุงอรุณยามเช้า เล่าลูกทุ่งมุ่งสู่ท้องนา แบกไถไล่ควายเดินมาสุขใจเลิงล่าตามภาษากสิกร ถึงจะเหนื่อยเมื่อยล้า มิให้ว่าเกี่ยวแรงจะโหยอ่อน แบกไถวานดำนาดอนในนักพักผ่อนนอนที่ปากร้องเพลงหนุนฟางนอนตามผู้หมอนไม่อาทรว่าใครจะข่มเหงนาของเราทำเท่าไรไม่ต้องเกรงไม่มีใครเบ่งเป็นเจ้านายคอยใช้ สิ้นนานาหนึ่งครั้งคิดสตังหวังผลกำไร ดีดลูกคิดพวกลบคุณไปหักค่าใช้จ่ายเก็บเอาไว้ซื้อทองโอ้ละเลละเลโอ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 โอริริวพอ300โอ้มา ฝากถือด้วยค่ะอ๋อยังไม่ได้ตอบชื่อเพลงลืมไปเลย โอ้ยขอบคุณ เก็บไว้ก่อน <laughs> เขาต้องรู้นะชื่อเพลงอะไรคะ
ลูกทุ่งค่ะ
เพลงลูกทุ่งของสุรพลสมบัติเจริญ ถูกต้องเอาไป300จ่านกร้องถ้ายังไม่พร้อมนี่หมดตัวแน่ <laughs> ขอบคุณมากครับพี่ พร้อมแล้วใช่ไหมโอ มีคนบอกยังไม่พร้อม พร้อมแล้วพร้อมแล้ว วันนี้นะคะจะเป็นการแสดงเต็ม full scale ของจ่านกร้องจะมีทั้งเพลงที่เขาใช้ประกวด ของรายการชิงช้าสวรรค์นะคะเพลงอมตะลูกทุ่งของนักร้องลูกทุ่งระดับโอ้โหอภิมหาตำนานอย่างเช่นพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ เสรีรุ่งสว่างอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็มีเพลงเม็ดเล่เพลงเร็วเพลงแดนซ์นะคะ พร้อมหรือยังที่จะพบกับจ่านกร้อง ขอเสียงหน่อยมันหนาวหรือไง เชิญพบกับวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนจ่านกร้องจากจังหวัดพิษณุโลกเชิญชมได้เลยค่ะ
โหดร้ายจริงๆทำไมถึง เจอกับน้องไม่พูดจา พี่สัญจร ร่อนเล่มา น้องยัง อุตส่าห์ให้พัก กาย น้องเคยนอนพี่เคยพักผ่อน กับสาว ก่อนใครเขา ไม่เยื่อใย น้องเปิดแย้มโรงแรมใจ พักพิง อิงไหล กลับลืม หน้ามนทำให้น้องมนใจมอง จากกับน้องเพียงชั่วเดือน ลืมคู่คิดทำบิดเบือน เสียแรงเป็นเพื่อน ในเรือนใจ ในห้องหัวใจ น้องเคยให้พี่ค้างแรมรักสองรักแสบร้างแรมไม่เหลือเยื่อใย สุดจะตรอมสุดจะตรม รักลมละลายขอ ปิดประตูใจ ไม่ให้มีใคร มาค้าง แรม ในห้องหัวใจ น้องเคยให้พี่ค้างแรมรักต่อ รักแสนรักแรงไม่เหลือเยื่อใย สุดจะตรอมสุดจะตรม รักลมละลายขอ ปิดประตูใจ ไม่ให้มีใคร มาค้าง แรม ขอบคุณค่ะ
เอาเข้าเพลงเลยปะ
หอม เมยหอมดอกกระทิง รวยระรินเคล้ากลิ่นกองฟาง เจ็บตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานางมองเห็นบัว สาง ลอยปริมริมบึง อยากจะเด็ดมาดอมหอมหน่อย ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงภู่ แปลงได้จะบินไปคลึง เราเจ้าบัวตูมบัวบาน หอมดินเคล้ากลิ่นไอฝน หวนละคน หอมแก้มนงคราน ลุยเผาแผ่วพริ้วผ่านทิวแถวต้นตาลมนรักเพลงชาวบ้าน ลูกทุ่งแผ่วมา ได้คันเบ็ดสักคัน พร้อมเหยื่อ มีน้องนาแก้มเรือนั่งเคียงตกปลา ทุ่งรวงทองของเรานี้มีคุณค่า มนรักลูกทุ่งบ้านนาหวานแววแผ่วดังกังวาน โอ้ เจ้าช่อนกยูงแววเสียงเพลงมนต์รักลูกทุ่ง ซ้ำหอมน้ำปรุง ที่แก้มนงคราน